ชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้นะคะเราก็ เข้าสู่บทเรียนในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่ง ในเนื้อหาของวันนี้เนี่ยเราน่ะได้เรียนเกี่ยวกับพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเราก็จะทำแบบเดิมนะคะ แบบฝึกหัดเนี่ยนะคะ คุณครูก็จะพาทำพร้อมอธิบายไปด้วยนะคะ นักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ สมัยอยุธยาเนี่ยนะคะ แบ่งออกมาเป็น หัวเมือง ส่วนหัวเมืองส่วนกลางแล้วก็หัวเมืองประเทศราชนะคะ ส่วนกลางเนี่ยปกครองโดยแบบจตุสดมนะคะ ที่เราทำในส่วนของแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ ไปแล้วนะคะ ส่วนหัวเมืองนั้นนะคะ แบ่งเป็นหัวเมืองด่านหน้า หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอกนะคะ พระมหากษัตริย์แต่งตั้งเชื้อพระวงศ์หรือคุณนางเนี่ยไปปกครองนะคะ ส่วนหัวเมืองประเทศราชนั้นนะคะ พระมหากษัตริย์ให้เจ้าเมืองปกครองเมืองตนเองโดยอิสระนะคะ อันนี้เป็นลักษณะนะคะของรูปแบบของการปกครองนะคะของในระบอบ ในสมัยอยุธยานะคะในช่วงนั้นนะคะ ซึ่งนะคะในสมัยอยุธยานั้นนะคะมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะเป็นคนสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นนะคะ อ่าเรามาดูในแบบฝึกหัดนะคะในหน้า ยี่สิบหก กันก่อนนะคะ ในโจทย์เขาให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้นะคะเติมลงในแผนภาพโดยเรียงลำดับพัฒนาการทางการเมืองการปกครองของอาณาจักรอยุธยาแล้วตอบคำถามนะคะ เขาก็จะให้ช้อยมานะคะมีกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูนะคะอย่างที่คุณครูเคยพาทำเลยนะคะถ้านักเรียนนะคะเรียงลำดับได้เรียบร้อยแล้วนะคะให้ตัดช้อยต่างๆออกไปนะคะเพื่อกันความสับสนนะคะ อ่าเขาให้นักเรียนนะคะเอาตัวอักษรเนี่ยกอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ยมาเรียงตามลำดับนะคะ อ่าอันนี้เป็นเริ่มต้น เริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะสุดท้ายเพื่อนเลยนะคะก็คือสิ้นสุดนั่นเองนะคะ คราวนี้เราต้องมาดูและกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูเนี่ยนะคะตัวไหนเป็นตัวแรกนะคะซึ่งกอไก่เนี่ยเนื้อหาบอกว่าแบ่งหัวเมืองออกเป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้นะคะ ขอไข่จัดรูปแบบการปกครองส่วนกลางแบบจตุสดม คอควายสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสถาปนาอาณาจักรอยุธยาเป็นราชธานีงองูแบ่งการปกครองส่วนกลางออกเป็นฝ่ายทหารและพลเรือนนะคะ ซึ่งดับแรกเลยนะคะถ้า เขาให้เรียงลำดับเหตุการณ์เนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องเรียงอันดับแรกเลยก็คือคนที่สถาปนานะคะจะต้องขึ้นก่อนเป็นอันดับแรกนะคะถ้าไม่มีคนสถาปนาขึ้นนะคะก็จะไม่มีอาณาจักรนั้นเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พระ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสถาปนาอาณาจักรอยุธยาเป็นราชธานีนะคะคอควายนั้นนะคะเป็นช่องที่หนึ่งนะคะนักเรียนตัดออกก่อนนะคะจะได้ไม่สับสนนะคะแล้วเหลือกอไก่ขอไข่และงองูนะคะ เรามาดูเหตุการณ์ที่สองนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสถาปนาอาณาจักรอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ และมีนะคะ ซึ่ง กกอไก่และงองูเนี่ยมันมีการมันมีคำว่าแบ่งนะคะ มันแบ่งอะไรล่ะ นะคะจตุสดมเนี่ยนะคะจตุสดมอย่างที่ครูอธิบายไปข้างต้นนะคะจตุสดมคือการปกครองส่วนกลางนะคะซึ่งการปกครองส่วนกลางนั้นนะคะก็จะแบ่งออกมาเป็นหัวเมืองนอกนะคะหัวเมืองกลางนะคะ เป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้แล้วก็ฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ความน่าจะเป็นมากที่สุดในอันดับที่สองก็คือขอไข่นะคะเพราะว่าจัดรูปแบบการปกครองแบบจตุสดมก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะแบ่งหัวเมืองนะคะแบ่งหัวเมืองนะคะ แบ่งการปกครอง ส่วนกลางก่อนนะคะค่อยแบ่งหัวเมืองฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้นะคะเราต้องแบ่งฝ่ายทหารซะก่อนนะคะถึงจะแบ่งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ได้นะคะ อ่านักเรียนก็เขียนหมายเลขสามไปนะคะและเหลืออันสุดท้ายก็คือแบ่งหัวเมือง เมืองออกนะคะเป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้นะคะก็คือหมายเลขสี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะหมดช้อยแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนลงไปในช่องว่างนะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะ อ่าคอควายเป็นตัวแรกเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วขอไข่ งองู และกอไก่อ่าตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปมาดูข้อต่อไปนะคะเขาถามว่าการศึกษาพัฒนาของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เราเนี่ยนะคะศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรไหนก็ตามนะคะเราศึกษาเพื่อ เพื่อให้เราเนี่ยนะคะนักเรียนรู้ถึงอดีตนะคะหรือว่าประวัติสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะหรือผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ เราเนี่ยเอาอดีตเนี่ยนะคะอ่า เอาอดีตเนี่ยมา เป็นตัวบ่งชี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรานำมามาแก้ไขในปัจจุบันนะคะให้ดีขึ้นหรือว่าพัฒนาให้ดีขึ้นในปัจจุบันนะคะ ซึ่ง การศึกษาพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาเนี่ยก็มีประโยชน์อย่างชัดเจนเลยก็คือทำให้เราเนี่ยทราบประวัติความเป็นมานะคะของชนชาตินะคะของเรานะคะหรือคนในสมัยก่อนนะคะในสมัยนั้นนะคะของชาติไทยในอดีตนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะทำให้ทราบประวัติความเป็นมานะคะ อุ๊ย โทษค่ะ ทำให้ทราบความเป็นมานะคะ ของชาติไทยในอดีต อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดที่สามหน้าที่ยี่สิบหกนะคะ และครูก็ยังให้นะคะ แบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่แบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนสรุปปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางการเมืองการปกครองนะคะ และเศรษฐกิจของอาณาจักรอยุธยานะคะ จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ลงไปในแผนภาพ ซึ่งครูไม่ได้เขียนแผนภาพให้นะคะ อันนี้ครู ทำเป็น ช่องลงมาเลยนะคะ ตัวแรกนะ อ่าตัวแรกนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางการเมืองและการปกครองนะคะ อ่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางการเมืองและก็การปกครองนะคะ เขาเนี่ยแบ่งออกมาให้นักเรียนเป็นสองช่องนะคะ อ่าเดี๋ยวครูเขียนเป็นสองช่องก็ได้นะคะ อ่าช่องแรกนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางการเมืองการปกครองนะคะ ส่งเสริมการเมืองการปกครองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะอยุธยาเนี่ยอาณาจักรอยุธยามีจุดเด่นเลยก็คือนะคะทำเลที่ตั้งนะคะทำเลที่ตั้งของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นเกาะนะคะ มีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การป้องกันข้าศึกนะคะ เมื่อมีแม่น้ำล้อมรอบถ้านักเรียนเคยได้ดูหนังนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะเอาเอ่อน้ำมันนะคะ เทลงไปในน้ำนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็จะจุดไฟนะคะ มันก็จะอ้อมพระนครพอดีนะคะทำให้ข้าศึกนี่เข้ามาได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมทางการเมืองด้านการเมืองการปกครองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ของอยุธยาก็คือ ทำเลที่ตั้งนะคะ เนี่ยทำเลที่ตั้ง มีลักษณะเป็นเกาะนะคะ มีแม่น้ำล้อมรอบ มีแม่น้ำนะคะ มีแม่น้ำล้อมรอบนะ มีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ เหมาะแก่การป้องกันข้าศึกนะคะ อ่า อันนี้เป็นช่องแรกนะคะ นี่เป็นช่องแรก อันนี้เป็นช่องแรกนะคะ ต่อไปนะคะ ช่องที่สองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ที่ทำให้การเมืองการปกครองของอยุธยาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ การเมืองการปกครองในสมัย อยุธยาเนี่ยนะคะ ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงมีอำนาจสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยที่มีคุณธรรมนะคะ ที่มีหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนั้นนะคะ ย่อมทำให้การเมืองการปกครองหรือว่าบ้านเมืองนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็จะตอบนะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ ทรงใช้ในการ ปกครอง นะคะ อ่าเสร็จไปแล้วนะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เรามาดูปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนะคะ ปัจจัยที่ทำให้สมัยอยุธยานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนะคะ ก็อย่างที่ เหมือนกับการ เจริญรุ่งเรืองทางเมืองการเมืองการปกครองนั่นแหละนะคะ ทำเลที่ตั้งนะคะ มีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ ทำไมทำเลที่ตั้งที่มีแม่น้ำล้อมรอบอ่ะ ถึงทำให้เจริญรุ่งเรืองล่ะนะคะ เพราะว่านะคะ อยู่ไม่ไกลจากทะเลด้วยนะคะ เหมาะแก่การเป็นศูนย์กลางทางการค้านะคะ แล้วก็ทำให้เนี่ย อยุธยาในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือว่ารับเข้ามาขายนะคะ หรือนะคะทำการเกษตรนั้นก็ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ ในช่วงนั้นนะรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทำให้มีสินค้าเพื่อค้าขายกับชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ อันนี้ได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ อ่า นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ทำเลที่ตั้ง มีแม่น้ำ ล้อมรอบ อ่า อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะคะ อยู่ไม่ไกลจากทะเลเหมาะแก่การเป็นศูนย์กลางทางการค้า นี่อีกช่องหนึ่งนะคะ มีทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่านะคะ เนื่องจากว่ามีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ มีแม่น้ำทั้งหมดสามสายนะคะ ล้อมรอบอยุธยาอยู่นะคะ ทำให้เนี่ยเมื่อมีน้ำนะคะ อ่า ก็สามารถปลูกข้าวได้ตลอดปีนะคะ แล้วก็ปลูกผักชนิดต่างๆด้วยนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติในช่วงนั้นก็เลยเยอะเลยนะคะ เมื่อมีเยอะนะคะ เราก็กินไม่หมดเนาะ เราก็เลยนำมาค้าขายนะคะ ค้าขายกับใครล่ะนะ กับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ กัน ไม่ค่อยได้ใช้เงินตราสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆกัน เอานะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของปัจจัยทั้งสองปัจจัยนี้นะคะ ซึ่งมีผลทำให้อยุธยานะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยาวนานเป็นเวลาหลายปีนะคะ อ่า สำหรับภาพนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ถ้าเกิดคุณครูพาทำ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ นักเรียนส่งงานในคอมเมนต์แล้วก็ อย่าลืมเขียนชื่อของตนเองด้วยนะคะ